อัตราภาษีตามแบบภงด 91 ของปีปัจจุบันให้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากแบบภงด
เราก็ต้อง
91 หัวข้อที่ 1.3 นะคะ หัวข้อที่ 1.3
เป็นรายได้ที่ได้เพียงบางเดือน
ให้เราไปที่ข้อกำหนดระบบเงินเดือนนะคะ ไปที่อัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบใหม่นะคะดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ
เพิ่ม
เราจะมาเปลี่ยนนะคะ ใน Case Study นะคะ ขั้นที่ 1 นะคะ จะเป็น 1 ถึง 100,000 บาทนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น 100,000 นะคะ อัตราภาษีคือ 5% นะคะ
เนี่ยมันจะต้องเพิ่มหมู่ว่า คือฉันเนี่ย
ขออภัยค่ะ อัตราภาษีคือ 5% นะคะ
บอกอันเนี้ยแต่พี่จำไม่ได้หรอกพี่ไปดูอันเก่า
แล้วมาตรงขั้นที่ 2 นะคะ เราจะใส่เป็น 101,000 บาทนะคะ แล้วก็กด Enter ค่ะ
เดี๋ยวอีฉันก็จะ
ถึง 300,000 บาทนะคะ ตอนนี้โปรแกรมก็จะรันให้หมดแล้วนะคะ
หลงเข้า
ก็คือเราก็มาดูนะคะว่าผลต่างก็คือ 200,000 อัตราภาษี
ไม่
5% นะคะ เมื่อทำ
ก่อนนะ
ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วค่ะ เราก็กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ จบการนำเสนอหัวข้อที่ 1.3 แค่เพียงแค่นี้ค่ะ
ว้าย เยอะเกิน